ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นประโยชน์ จากการเรียนสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็คือได้ช่วยฝึกสมองเรา สังเกตดูแล้วกันนะหลายคนไม่ได้เขียนหนังสือมาตั้งนานแล้ว อ่านหนังสือนี่ก็แทบจะไม่ได้หยิบเลยบางคน นะพอผ่านไปเป็น10 ปีเข้าชักจะจำไม่ได้เขียนไม่ค่อยจะถูกมือไม้สั่น นะ เขียนใหม่ๆก็มือล้าไปหมดท่องใหม่ๆก็จำอะไรไม่ได้เปะปะสับสนฟุ้งซ่าน นะแต่พอเราทำบ่อยๆเข้า จิตมีสมาธิขึ้นมา อยู่กับการ อ่านการ ท่องได้นะ สมองเริ่มถูกลับคมแล้ว เริ่มได้ใช้งาน นะอย่างน้อยก็ไม่สมองฝ่อ นะเพราะฉะนั้นใครที่อายุมากแล้วเนี่ยแนะนำให้มาเรียนอภิธรรม หลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะเกษียณอายุแล้วมาเรียนอภิธรรมจนกระทั่ง ก็จะจบอภิธรรมบัณฑิต 7-8 ปี จบแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์สอนคนอื่นได้ยัง สามารถทำงานให้พระศาสนาได้อีกเป็น10 ปีนะก็จะ หมดเรี่ยวแรงกำลังเนี่ย ยิ่งถ้าปฏิบัติไปด้วยนี่ การพูดการจาการสื่อสารถ่ายทอด นะก็ยิ่งคมชัดมากขึ้นนะตัวเองก็มั่นใจตัวเองมากขึ้น พูดก็ไม่ผิดสภาวะนะ ต่อให้ ไม่เข้าใจสภาวะบางตัวแต่เวลาจะแนะนำใครยังไงก็ไม่ผิด นะ เพราะแต่ละคนร้อยคนก็ร้อยสภาวะนะมันไม่เหมือนกันหรอก แต่ถ้าจับหลักได้แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เพี้ยนไปไหนนะ มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ก็อาจจะยังงงๆอยู่พอถึง ชั้นจุลตรีมัชฌิมตรีมัชฌิมโทอะไรขึ้นไปแล้วเนี่ยทีนี้จะค่อยๆ ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้น แต่ต้องรู้จักแยกแยะให้ถูกด้วยนะเพราะว่าคัมภีร์ที่เราเรียนกันอยู่นะคือคัมภีร์อรรถกถา กถาเล็กๆแค่นั้นเองนะ แน่นอนว่า ผู้ที่ถ่ายทอด ก็ถ่ายทอดไปตามบริบทของสังคมในยุคนั้นด้วยนะ นี่พอมาถึงยุคเราเนี่ยก็ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ นะ โผล่หน้าขึ้นมาก็จะพูดแต่จิตเจตสิกรูปนิพพานอย่างเดียวคนฟังไม่รู้เรื่อง นะหรือจะพูดแต่ภพภูมิ อะไรก็ไม่รู้อยู่อย่างนี้นะ คนยุคใหม่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อกันเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ก็ต้องรู้จักเอามาประยุกต์ ในนี้ถ้าเรานำมาประยุกต์เกี่ยวเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยอันนี้ตรงเป๊ะนะ เพราะมันละเอียดยิ่งกว่าจิตวิทยาที่เขาเรียนกันซะอีก ถ้าเราสังเกตดูตัวเองบ่อยๆนะเห็นการทำงานของจิต ชัดเจนยิ่งขึ้นอาจจะเรียกชื่อไม่ถูก แต่พอเรียนวิธรรมเนี่ยมันจะเทียบเคียงได้แล้วทีนี้อ๋อสภาพจิตแบบนี้คืออะไร สภาพจิตแบบนี้คือฌาน คือวิปัสสนาญาณตัวไหน คือกุศลอกุศลอะไรเงี้ย นะเพราะในการรู้ว่า อะไรคือกุศลอะไรคืออกุศล อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เข้าไปรู้ไอ้ตัวทุกขสภาวะหรือทุกข์ในอริยสัจแหละ พอเข้าใจได้ถูกแล้วหน้าตาทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะ อะไรคือทุกขเวทนาอะไรคือทุกข์ในไตรลักษณ์เนี่ยมันจะแยกแยะได้ถูก นะที่พอแยกแยะได้ถูกต้องแล้วเนี่ย มันถึงจะ เข้าไปค้นหาต้นเหตุ แต่อย่าลืมว่าถ้าเรียนอภิธรรมอย่างเดียวเนี่ยนะ เราท่องได้อยู่โลภะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อภิชฌานเป็นยังไงมันต่างกันระดับกันแค่ไหนอะไรเนี่ย ทิฏฐิมานะหน้าตาเป็นยังไงมันจะค่อยๆเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นเวลาเราปฏิบัติ นี่พอเอาตัว วิชาการมาเทียบเคียงเนี่ย มันจะ ยิ่ง ยอมรับ ได้เกิน 1,000,000% นะ เชื่อมั่นในคำสอนของพระเจ้า ว่าโอ้พระเจ้าไปค้นพบได้ยังไงนะ ทรงพิจารณา ถึงปฏิจจสมุปบาทในวันที่ตรัสรู้เนี่ย ไปเห็นรายละเอียดพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย จะค่อยมั่นใจในพระปัญญาธิคุณของพระเจ้า มันละเอียดละออขนาดนี้พระองค์ไปสังเกตเห็นได้ยังไง นำมาสั่งสอนแนะนำได้ยังไงนะ ทีนี้ถ้าไม่ทิ้งอภิธรรมไปเลยไปแค่ตัวหลักของ ตัวพระสูตรนี่ก็เพียงพอต่อการที่จะดับทุกข์ได้แล้วล่ะ นะแม้จะไม่ได้ไล่รายละเอียดอะไรไว้ทั้งหมดก็ตามเถอะ นะ ก็เห็นรายละเอียดชัดเจนนะโอ้สภาพจิตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง พระเจ้าตรัสรู้ยังไงเนี่ยจะเข้าใจ เวลาปรินิพพานเนี่ยท่านนิพพานแบบไหน นะเวลาเรียนเรื่องของวิถีจิตก็จะแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมานะส่วนมากเวลาเราฟังพระนะพระที่ท่าน ไม่ได้ปฏิบัตินี่นะ อาจจะเรียนหลักธรรมมา แต่เวลาพูดยังไงก็ไม่มั่นใจ พูดไปก็ไม่มั่นใจในตัวเอง นะแต่ถ้าทั้งปฏิบัติด้วยทั้งปริยัติด้วยไปด้วยกันเนี่ยมันจะมั่นใจมากเวลาพูด นะพูดยังไงก็ไม่ผิดต่อให้ยังไม่เข้าถึงสภาวะนั้นๆยังไม่บรรลุมรรคผลอะไรก็ช่างเถอะนะแต่พูดยังไงก็ไม่ผิด นะมันเป็นอย่างนั้น มันอย่าทิ้ง นะอย่าทิ้งการเรียน นะ สังคมพุทธเป็นสังคมที่จะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ เรียนรู้ทั้งภายนอกเรียนรู้ทั้งภายใน นี่ถ้าเรายังไม่หลบลี้หนีหน้าไปอยู่ในป่าในเขาไหนคนเดียว เอาเป็นเอาตายเรื่องการปฏิบัติภาวนาอย่างเดียวเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องอยู่กับโลกอยู่กับสังคมอยู่ดีหนีไม่พ้น นี่จะอยู่ยังไงให้รู้เท่าทัน นะไม่ถูกสังคมกลืนกิน นะไม่ไหลไปตามกระแสของสังคมมากจนเกินไปเนี่ยก็ต้องมี ตัวภาวนาเนี่ยมาเป็นตัวฉุดรั้งเอาไว้ ให้อยู่ในที่ที่มันพอเหมาะพอดีกับเพศภาวะของตัวเอง กับสภาพจิตของตัวเอง ในเพศภาวะก็คือเรื่องของสมมุตินะสภาวะจิตก็คือเรื่องของปรมัตถ์เนี่ยให้มันไปด้วยกัน นี่พอเรา ศึกษาเรียนรู้ฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะค่อย มั่นคงมากขึ้นมากขึ้น กับศาสนานี้นะ ทีนี้ก็สังเกตดูบางคนเรียนมาเยอะ นะแต่พอเจอกิเลสครอบงำเข้าเอาตัวไม่รอด นะบวชมาตั้งนานแล้วก็ซึกไปอยู่แค่นั้นเอง นะเพราะไม่มั่นใจในหลักธรรมคำสอนของพระเจ้า เรียนรู้อยู่อ่านอยู่ฟังอยู่แต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติ ในเรื่องของการปฏิบัติภาวนาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญยิ่งกว่าการเรียนซะอีกจะว่าไปแล้ว นะมันอย่าทิ้ง นั่นไปด้วยกัน นะให้เราสังเกตดูแต่อย่างน้อยชีวิตก็ไม่ว่างเหมือนเมื่อก่อนพอว่างแล้วมันฟุ้งซ่าน จะบอกปฏิบัติก็ปฏิบัติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่พอได้เรียนด้วยนะ โหมันมีเวลาแล้วทีเนี้ยนะจะต้องท่องนะจะต้องทำการบ้านอะไรสารพัดนะ นะจะต้องไปเรียน นะจะภาวนา นะ ได้หลายอย่างเข้ามันไม่ว่างละ พอชีวิตไม่ว่างก็จะรู้สึกได้เองว่า ก็ดีเหมือนกันนะไม่ว่างเนี่ย ว่างเกินไปก็ฟุ้งซ่านกิเลสครอบงำจิตได้ง่าย นะพอไม่ว่างก็ดี ไม่มีเวลาให้กับความทุกข์ นะ ส่วนมากที่มันทุกข์ก็เพราะมันดึงเข้ามาหาตัวเองนี่แหละมันนึกถึงแต่ตัวเอง นะ ตัวอุปทานขันธ์เนี่ยมันทำงาน นะพอว่างแล้วก็อยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่สารพัดวิ่งหนีความทุกข์วิ่งหนีความจริงของชีวิตอยู่อย่างนั้น แต่พอมันไม่ว่างกันมาเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะต้องเรียนเดี๋ยวจะต้อง ท่องเดี๋ยวจะต้องทำการบ้าน นะถึงเวลาต้องทำข้อวัดปฏิบัติในวัดอีกอะไรเงี้ย นะมันไม่ว่างข้างนอกแต่ให้มันว่างข้างใน แค่นั้นเองนะ ว่างจากอะไรว่างจากความยึดถือทั้งหลายนะ มานะทิฏฐิให้มันลดลงไปเรื่อยๆนะวันนี้มันอาจจะยังไม่ลด แต่พอเราฝึกไปฝึกไปแล้วมันจะเห็นเองว่าอ๋อมันค่อยๆเบาบางลงไป นะมันเริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่จากการสอบอารมณ์โยมก็เป็นอย่างนั้นนะบางคนดูเหมือนไม่ไปไม่มานะไม่มีทีท่าว่าจะก้าวหน้าไปไหนเลยนะแต่ว่า พอผ่านไปผ่านไปหลายเดือนเข้าเอ้าเริ่มเห็นแล้ว ไอ้ที่เคยทุกข์ก็ไม่ทุกข์เหมือนเดิม ที่เคยกลัวก็ไม่กลัวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ เพราะอะไรเพราะมันมีสติสัมปชัญญะ เข้ามา รักษาใจและไม่ใช่อุปทานมารักษาใจเหมือนเมื่อก่อน มาครอบงำใจเหมือนเมื่อก่อนนี่นะ สังเกตดูบางคนกลัวอยู่ทั้งชีวิตไอ้กลัวไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่นะ หรือบางทีขาดความมั่นใจในตัวเองในบางเรื่อง นะมันจะค่อยหายไป นะค่อยๆถูกขัดเกลาไปเองโดยธรรมชาติของมัน นะถ้าเราไม่ทิ้งการฝึกตัวเองนะ ทีนี้ยิ่งฝึกไปยิ่งมั่นใจตัวเอง นะเพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจในการภาวนา มั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้านะ มันก็จะมั่นคงไปด้วยภายในเนี่ยนะ ภาษาพระใช้คำว่าเถระหรือถิระนะถิระแปลว่ามั่นคง ความเป็นพระเถระมันปรากฏเองนะจะยืนเดินนั่งนอนมันมั่นคง ไอ้ที่เคยหงุดหงิดวุ่นวาย จะผิดคนนั้นคนนี้มันเบาลงไปเรื่อยๆมันยอมรับ มันให้อภัยคนอื่นได้ง่ายนะบางทีเขาก็คนอื่นเขาทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยนะ ก็ยอมรับความเป็นของเขาได้ง่ายให้อภัยเขาได้ง่าย อาจจะบอกจะสอนอาจจะเตือนนะแต่ว่าเตือนด้วยความเมตตาไม่ใช่ด้วยความโกรธเกรี้ยว นะ มันจะวางใจได้ถูก แม้กระทั่ง ฆราวาสญาติโยมเวลาต้องอยู่กับลูกน้องอยู่กับเพื่อนร่วมงานเวลาจะดุจะอะไร มันก็ทำอย่างมีสติไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์โกรธ นะทำด้วยความเข้าใจ บางคนต้องตำหนิ บางคนต้องบอกต้องสอน บางคนต้องปล่อยในบางเรื่อง ยอมรับความเป็นอย่างนั้นของเขานะความผิดพลาดจะสอนเขาเองอะไรเงี้ย มันจะรู้กาลเทศะมากขึ้นนะเวลาไหนควรพูดเวลาไหนไม่ควรพูด นะเพราะอะไรเพราะมันจะมีสติสัมปชัญญะคอยรักษาจิตตัวเองมากกว่า จิตเริ่มไปเกาะเกี่ยวคนอื่นละเริ่มมีความทุกข์ละมันจะเข้ามารักษาจิตตัวเอง ไม่ปล่อยให้จิตจมหลงอยู่กับอารมณ์ต่างๆพวกนั้น นะเพราะอะไรเพราะมันเห็นอยู่แล้วข้างในนี่มันก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว นะ ของจริงกำลังปรากฏอยู่เนี่ยอยู่ตลอดเวลานะ ความทุกข์เนี่ยปรากฏอยู่เนี่ย ทุกข์กายมั่งทุกข์ใจมั่ง เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่นี่อยู่ตลอดเวลานะไอ้ข้างนอกที่เราต้องไปตำหนิติติงต้องคอยไปบริหารจัดการเป็นเรื่องสมมติบัญญัติทั้งนั้น นะทำอย่างนี้ถึงจะถูกทำอย่างนั้นไม่ถูกกันเลย นะที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีถูกไม่ผิดหรอกเรื่องของสมมติเนี่ยนะ แต่ว่าก็ต้องทำ ต้องบริหารจัดการไปอย่างเหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่า จะต้องบริหารจัดการแล้วก็ต้องทุกข์ต้องเครียดเลย อย่างนั้นก็แปลว่ามันผิดละ ตอนนี้เราเห็นภาพข่าวที่นักข่าวไปเที่ยวสัมภาษณ์ พ่อค้าแม่ขายในตลาดกิมยงที่หาดใหญ่ นะ ศูนย์ขายของฝาก ของนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่มาเที่ยวที่หาดใหญ่กันเนี่ยทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดโอ้มัน ไม่เหลืออะไรแล้วน้ำท่วมซะจนมิดหลังคาอย่างนี้ นะเมื่อก่อนก็ยังเหลืออยู่บ้างน้ำท่วมทุกปี ปีนี้มันท่วมมากเกินไปนั่งไม่เหลืออะไรนะมันเลยคำว่าเครียดไปแล้ว มันต้องนับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์อะไรก็ว่าไป แต่เข้าจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครเริ่มต้นจากศูนย์หรอก นะอย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ ทำมาค้าขายมาอย่างน้อยก็ยังมีเงินฝากในธนาคารอยู่ มันไม่ใช่ศูนย์จริงๆหรอกนะแต่ว่า ไอ้คนที่เคยมีนะพอมันหายไปมั่งก็ทุกข์ขึ้นมา แค่นั้นเองจริงๆแล้วก็ชีวิตก็เป็นอยู่แค่นี้แหละนะ มาแล้วมันก็ไปมีแล้วมันก็ไม่มี อยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะแต่ถ้าเรามองในส่วนที่เราเคย มีเคยได้มาเทียบเคียงกันเห็นว่ามันขาดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเรามองตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่เหลือทั้งนั้นชีวิตที่มีอยู่ตอนเนี้ยนะ เนี่ยนี่เรื่องสมมติใช่ไหม แต่เรื่องปรมัตถ์แล้วมันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ธรรมชาติทำงานอยู่ล้วนๆอยู่อย่างเงี้ย นะได้ก็เสียก็ควรอยู่อย่างนี้ เจ้าของกิจการทั้งหลายก็บ่นก็ลองไปถามพวกลูกน้อง นะกินเงินเดือนเป็นเดือนๆไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรของตัวเอง ก็จะบอกว่าเหลืออย่างนี้นะ เพราะ สินค้าอะไรทั้งหลายที่มันเสียหายของเจ้าของทั้งนั้นนะไม่ได้ใช่ของตัวเองตอนนี้ก็รับจ้างขนของที่มันถูกน้ำท่วม ขนออกมานอกร้านมาทำความสะอาดร้านอะไรก็ว่าไป มีแต่ได้กับได้อย่างนี้นะ มันคนละมุมมองแค่นั้นเอง นะนี่มันเรื่องของสภาวะภายใน นะ ถ้าคิดอีกมุมนึงมันเสียก็ดีจะได้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ก็ได้คิดอะไรใหม่ๆจะได้ทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมจะได้ตกแต่งร้านให้มันสวยกว่าเดิมอะไรก็ว่าไป หรือจะหาวิธีป้องกันยังไงถ้าน้ำมันมามากอย่างนี้อีก มันจะเสียหายน้อยกว่านี้อะไรเงี้ย จะได้ทาสีร้านใหม่จะได้ปรับปรุงใหม่อะไรแต่คิดในอีกมุมหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องดีขึ้นมานะ ไม่ต้องอะไรมากแล้วเอาแค่ไฟดับหน่อยเดียวเราก็จะตายกันแล้วนะ ตอนนี้พอน้ำท่วมไฟดับยาวน้ำก็ไม่มีจะทำความสะอาด บ้านช่องร้านค้าอะไรเงี้ยนะ จะเห็นว่าโอ้ยมันทุกข์ขนาดนี้ยังอยู่ได้ มันเครียดขนาดนี้ก็ยังอยู่กันไหวนะ หันไปทางไหนก็มีแต่คนทุกข์เหมือนกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่มีไฟใช้เหมือนกันไม่มีน้ำใช้เหมือนกัน นะสินค้าถูกน้ำท่วมเหมือนกันหมดทั้งตลาดนี่นะ จะเริ่มเห็นแล้วโอ้ยมีแต่เพื่อนร่วมทุกข์ทั้งนั้นเลยเราไม่ได้ทุกข์อยู่คนเดียว เราก็ไม่ได้เครียดอยู่คนเดียวหรอกหันไปทางไหนก็ พูดจาปรึกษาหารือกัน จะอยู่ยังไงจะกินยังไงจะเริ่มต้นใหม่ยังไงนะมีเพื่อนร่วมทุกข์มันอยู่ได้ นะ เห็นว่าไอ้ที่เราว่าเราเสียหายคนอื่นเขาหนักกว่าเราอีกเนี่ยนะ มันจะรู้สึกอย่างนั้น เกิดการเทียบเคียงขึ้นมานะหรือหันไปมองดูเงินในธนาคารเอาก็ยังมีเงินเหลือ ที่ทำมาค้าขายมาไม่ใช่มันจะหมดไปกับน้ำทั้งหมดนะ ก็ยังมีอะไรเหลืออยู่อย่างน้อยก็ยังมีประสบการณ์ในการทำมาค้าขาย นะผ่านชีวิตมามากมายเนี่ยนะ หรืออย่างน้อยก็ได้ส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสืออะไรจนจบไปหลายคนแล้วอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้มีมันไม่ใช่ศูนย์ นะยังไงมันก็กำไรอยู่ดีชีวิตนะ ถ้ามองในมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะ หรือบางคนอาจจะคิดโอ้เมื่อก่อนไม่รู้จะไปยังไง นะเป็นห่วง ทรัพย์สินเงินทองร้านค้า สินค้าทั้งหลายที่หามาตอนนี้ เริ่มคิดออกแล้วว่าจะควรจะขยับขยายไปที่ไหนควรจะย้ายไปที่ไหน ขืนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็น้ำท่วมอีกเหมือนเดิมอย่างนี้นะนี่ถ้าพูดตามข่าวนะ ที่เราคิดในมุมบวกก็จะเห็นว่าโอ้มันมีหลายมุมที่เรา เป็นทางออกของชีวิตของเราเนี่ย เป็นอย่างนั้น นี่พอย้อนกลับมาดูสภาพจิตของเราเนี่ย ก็จะเห็นอย่างนี้แหละสุขๆทุกข์ๆอยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์ภายนอกเกิดขึ้นมันก็สุขๆทุกข์ๆมันอยู่อย่างนี้นะ ผิดหวังมั่งสมหวังมั่งถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งนี่เป็นเรื่องธรรมดา อยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นี่ถ้าเข้าใจมันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ จะยอมรับเองว่าอ๋อก็แค่นี้แหละโลกมันก็แค่นี้แหละ นะ สังคมมันก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้หรอกวิเศษวิโสขนาดไหนมันก็แค่นี้แหละแย่ขนาดไหนมันก็แค่นี้แหละ นะ ก็จะยอมรับได้เอง นะไปฝึกดูตัวเองนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน